แต่ว่ายังไม่รู้จักชื่อนามสกุลที่พ่อครูตั้งให้ค่ะ อยากให้ป้าชนช่วยแนะนำตัวค่ะ
อ๋อดิฉันนะคะดิฉันชื่อชลดาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าดิฉันพ่อดิฉันไม่ได้เปลี่ยนชื่ออะเพราะว่าดิฉันกว่าจะรับชื่อตัวเองได้ดิใช้เวลาเยอะอะ
อ๋อ
เพราะชื่อชลดามันต้องคนสวยๆใช่ไหมคะดิฉันก็ไม่สวยไม่เก่ง
อ๋อ ค่ะแล้วมีชื่อที่หลวงปู่พ่อครูตั้งให้ไหมคะ
<laughs> ไม่มีค่ะเพราะดิฉันกว่าจะทำรับชื่อตัวเองได้ก็ใช้เวลานานก็เลยไม่คิดจะเปลี่ยนใหม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วปัจจุบันป้าชนอายุเท่าไหร่แล้วคะ
74 ปีค่ะ
อ๋อป้าชนก็อยู่ในอโศกมานานแล้วประมาณสัก20 ปีได้ไหมคะ กี่ปีนะคะ
อยู่อโศก คือเราแบบถ้าจะนับแล้วก็ประมาณ20 กว่าปีค่ะเพราะว่าไปดูแลคุณแม่10 กว่าปี
ค่ะ
30 กว่าปีนะทั้งรวมปฏิบัติธรรมมาก็30 กว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะป้าชนดูแลรับงานอะไรบ้างคะที่ช่วงเวลาอยู่ในวัด
อ๋อดิฉันเข้ามาใหม่ๆดิฉันก็ ฝึกทำอาหารน่ะก็มาทำอาหารเพราะว่าก็ไม่รู้จะทำอะไรทำได้แต่อาหารค่ะ
ทำอาหาร ทำอาหารมังสวิรัติมาตลอดเลยนะคะอยู่ที่ชมรเชียงชมรสันติอโศกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ ตอนแรกก็อยู่ที่จตุจักรชมรจตุจักรแล้วก็จตุจักรก็ย้ายมาอยู่ที่สันติ
ค่ะ
พอชวนย้ายมาสันติดิฉันก็ต้องไปดูแลแม่กลับมาก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วก็มาอยู่สันติมาตลอดเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วก็ป้าชนมีคติธรรมอะไรบ้างที่เราได้ปฏิบัติธรรมมายาวนานค่ะที่อยากฝากกับลูกหลาน
จริงๆก็ไม่มีอะไรก็คิดว่าก้าวออกมาแล้วก็ไม่ถอยหลังก็ทำไปเรื่อยๆถึงแม้ยังไงเราก็ไม่คิดถอยหลังเท่านั้นแหละก็อย่างพ่อท่านนะไม่ถอยแม้แต่ มาครึ่งเมล็ดงา <laughs>
ค่ะ <laughs> แล้วก็มีแง่คิดอะไรบ้างคะที่อยากจะฝากถึงลูกหลานชาวอโศกที่จะต้องสารงานสืบต่อไปค่ะ
อ๋อค่ะ คิดว่าอยู่อโศกมันก็ไม่ใช่ง่ายไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ยากพออยู่ไปคุ้นเคยถนัดศึกษาธรรมะไปเราก็ใช้ข้อธรรมของเราก็มาช่วยเหลือตัวเองแบ่งเบาตัวเองหมายถึงว่าเราถึงแม้เราจะทุกข์แต่เราก็ทุกข์ได้ไม่นานเราก็แก้ไขทุกข์ของเราได้
ค่ะ
แล้วก็ฝากให้ลูกหลานว่าอดทนไปเถอะถึงแม้จะลำบากยังไงมันก็มีดีอยู่ในตัวนะคะ <laughs>
ค่ะ ค่ะยังไงก็จะมีสิ่งดีๆคือที่ก้าวหน้าต่อไปนะคะ
แค่นี้นะ ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะป้าชนค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ <chuckles>
เช่นกันค่ะ